โอ้เอากันเลย โอ้โห
โอ้เบนเมลคูดาว
เฮ้ยได้อ่ะตุ้ยได้หมด
โอ้โหเมลสะท้อนแตกแรงแรงแรงเกินไป
เอมาแล้วบีเอมาแล้วบีเอมาแล้ว
ไป เกินไปเกินไป
ยอด เรียบร้อย
โอ้โหสะท้อนทุกตัวสะท้อนเผาวิ่งเผาทุกตัว
ตายวะ
วิ่งเผา เผาก็เกินพอตัวนี้ก็ได้จริงๆ ตัวนี้ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เอ้ย
Say EZ อีกแล้ว วันนี้มาเกม Dota 2
ทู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 
นี่มันเล่นบนนะ
บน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 
เฮ้ยทีมพวกทำนายนี่มันต้องโดนแล้วจริงๆ
โดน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 
30 seconds to battle.
วันนี้เราอยู่กับเลนกลางกับวันชัยนะครับ
ไหนอ่ะ
แชมป์
อ๋อนี่ไง
เจ้าของฉายาฮอน1,700นะครับ
เย้ฮอน 1,700
เมื่อก่อนเขา1,700ครับ
นี่ยิ่งแต้ม
สุดยอด
น้อยยิ่งโหดหรือแต้มเยอะโหดวะฮอน
โหดโหดยิ่งแต้มเยอะโหด
โอ้
เมื่อก่อนเขาก็โหดขนาดเฮ้ยเอาว่าเจเข้าไปเลยเจเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวเขาแช่แข็งเอง
ยฮอน 1,700เนี่ย ครับ ครับ รีบจังอะเอ้ามันก็ตันเหมือนกันนี่หว่าเอาไม่ได้ด้วย
ขอโทษ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
สะท้อนสะท้อน
เจรอดอยู่แล้วมันไม่ตายอะ
ออก
มันใช้ฮุกดิฮุก
กำไรสเต็งดีกว่าจะได้หนาๆ
โอ้ยมันใช้แพ้ทางตัวเนี้ยมันโดนฮุกมามันก็จะพุ่งหนี
0.75 Regeneration
ลาลา วู้ฮู้ ทักทายทีมเหรอ วู้ฮู้ วู้ฮู้ ฮัลโหล มันคุยกับเราด้วยเว้ยเมื่อกี้แบบ
เฮ้ยเอาอะ
มันคุยกับเราเลย
ใส่เข้าไปหน่อย หนาบอกเลยน้องพี่หนาพี่หนา
เอาไหมล่ะ
พี่เล่นสายพิษมากๆแต่ที่สุดบนโลกใบนี้
เห็นปะเรากำลังคุยกันอยู่
ใช่เหรอวะ
Axe does not pick sides, but Axe is on your side.
มาเขาเป็นทีมสื่อสารกันโดยเป็นคนลับอีกทีมจะไม่รู้นี่ไงคนลับเป็นไงล่ะหลุดเลย
เฮ้ย เอาออกเลยออกเกมเลยโอ้โห
เจอของมันของจริง
ดาเมียนเบายังโอ้โห สบายสบายครับเล่นบน
เห็นว่าคะคีบสองชุดเลย เขาเป็นการ
ยอดยอดยอด
คาดการณ์เราเว้ยเอาดิมันนาเยอะอยากใช้มันนะ
สบาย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 เอา
โอ้ย
เฮ้ยตีไม่โดนกีบเยอะเกิน
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาไหมล่ะ
เดินแบบถึกๆเราเดินแบบถึกๆเฮ้ยโอ้โหหันไปตีได้เนี่ยเราไปเล่นไปโอ้โห
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ พูดไปหน่อย เอาไหมล่ะ
เอาอัพมาตีด้วยเอา skill มาเพิ่มมาตีหน่อย
เจอไฟ
เฮ้ยตีคลิป
ไฟมันร้อน
ตีก็ได้ตัวพี่ตีแรงไอ้น้องตัวพี่ตีแรง
เกือบได้เกือบได้เกือบได้
เอา โอ
ไก้ล นี่มันควรจะตายเพราะไฟงั้นอ่ะทำไมมันไม่ตาย
เดินไล่เลย Spectre วิ่งไล่
เออมันเติมเลือดเหรอมันเติมเลือดมันเติมเลือด ไกลไปที่จะเติม
ไม่ได้ตัวนั้นก็ไม่ให้
เออเออ
ตัวนั้นก็จะเอา
เอาดิ
เอาไม่ให้
เฮ้ยวันชัยมาวันชัย
ได้หรอกมีวันชัยอยู่ตีเลยวันชัยชิบหายโดนโอ้สวย
แข็งเลยแข็ง
ตีตัวนี้ก่อนนะ ตีวอยก็ได้
เฮ้ยวอยจะตายอีกนิดเดียวเองอะ นิดเดียวเองอีกนิดเดียว
หนาผมหนาพี่ผมหนาเยอะเกินเยอะเกินอย่าบังอย่าบัง
โอ้โห
เอาเพื่อนมาเพื่อนมา
มาไม่ว้าวกลับอ่ะ
ต้องวาร์ปเลือดเยอะมาก
ยู
เนี่ยเตะแล้วแต่ไม่มีมานา
เว้ยดูดิเลือดมันจะหมดแล้วนะเลือดมันจะหมดแล้วนะท่านผู้ชมครับ
อ๋อเลยอย่างเงี้ยไหวหนู
เออ
ไปตีบ้าน หลบหลบแล้วตีบ้านเอ้าเงินตีเอาหายเฉยที่ไหน
แน่
เอ้า ตีได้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 
ปากหวานในบ้านไปละ
ตีได้ตีได้
เออเจอมันร้อนมันร้อน เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
The enemy's bottom tower has
โอ้ไม่ติดแบดเว้ย
Was spectacular!
โอ้โหมันตีโคตรแรงเลย
The enemy's top tower has fallen.
ตีแรงเกิน
ไอพิษไอพิษมันใช่ปะ
ตีแรงเกิน
ไปช่วยเพื่อน โอ้โห
กลางอยู่
ต่อต่อต่อ หยุดก่อน
เออพี่ตีแรงพี่ตีแรง ตัวแรงมากๆอ่ะ ครับผมเออครับ
มาใช้มีอะไรไหม ทำไมฉันไม่เอา ไม่เอาได้ไงอ่ะเดินตามทันที่ไหนอ่ะดูสิครับ
ก็จะตายเหมือนกัน
ไม่ไหวไม่ไหวว่ะเจ เดี๋ยวคุมหลังให้คุมหลังให้
แค่นี้พอแค่นี้พอ ถ้าต่อก็ได้จริง
ทำไมต้องเป็นเขาด้วยวะ โอ้เอามาเลยโอ้โห
ๆโอ้เปลี่ยนเมลคูดาว
เฮ้ยได้อ่ะตุ้ยได้หมด
โอ้โหเบนเมลสะท้อนแตก เบนเมลสะท้อนแตกหมดเลย โอ้โห
ยอดตายหมด
โหดร้าย อันนี้อะไรนะ อะไรไม่ดี เฮ้ยดูดเลือดโหน่าจะโหดกว่าจริงๆสเปคที่มีดูดเลือด
ใช่ใจเย็นๆนะ เฮ้ยเพื่อนไปแล้วว่าด้วยความหิวโหยกระหายทำไม PA ออกทาวาพิลเลอร์เอาละครับ
เอาล่ะ
เอาละครับตัวเดียวจะลุมกันทั้งอำเภอ
โอ้โหมาทั้งบ้านนะจริงๆ อัพลงมาตรงนี้จะได้ไม่เสียเวลานี่
มากันทั้งบ้านเลย
เอ้ยมันรู้ว่าไข่เป็นไข่ เฮ้ยมีรีเจนอ่ะใครใกล้จะตายไปเก็บแล้ว
ไหนรีเจนเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีคนจะบวกว่ะ
นี่รีเจน
บอกตรงจังหวะนั้นจังหวะนั้น
โอ้โหปามีดรัวคิดถูกคิดผิดอัพมาเนี่ยมานาไม่พอเลย เอาขวดมากันสองขวด
เฮ้ยมันมาอู้
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
เออกลับมาเลยมันใช่ สวย แอคต่อได้แอคต่อได้แอคต่อได้สู้ไหวเราสู้ไหว เออ
มาแล้วมาแล้วเรเดียนด้วยบอกเลยว่าเรเดียนมาแล้ว
ยอด ต้องอย่างนี้ ทันไหมน่ะทันไหมน่ะทันไหม
เร็วหนู ต้องเลจี้บอกเลย
ยอดสุดยอด ก็ออกเลยแอค แอคเมื่อกี้สู้ไม่ได้
โค้ดโค้ดว่าไงไลฟ์โค้ดว่าไง
The enemy's middle tower has fallen.
เอาป้อมเอาป้อมเอาได้เอาเลย
ของนี้ทิ้งมาเลยมีประโยชน์แล้ว
Dire structures can take all the hurt Radiant cares to heap upon it.
ขึ้นคอนฟันก่อนเลย กำลังจะบวกเลย พี่เผาอยู่ไอ้หนูพี่เผาทุกตัวบนโลกนี้
โดนโดนเดี๋ยวมันใจลูกหน่อย อุ้ย
แรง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 เกินไป
ขาดเว้ย เอมาแล้วบีเอมาแล้วบีเอมาแล้ว
ไป เกินไปเกินไป
ยอด ต้องอย่างนี้ดิเออ
อัตราคิวไม่ลง
ยอด
Spectre
The enemy's middle tower has surrendered
มันต้องอย่างนี้ดิ
to gravity.
Good game <laughs> อะไรโค้ดพิมพ์ good game เอา Spectre ไม่ลง โอ้โหมาเป็น stun ใหญ่ มันต้องแตกแล้วจริงๆมาเป็น stun ใหญ่โอ้ตัง 5,000
สุดยอด เนี่ย
The enemy's middle
เมื่อกี้
บอกแล้ว
barracks make a nice
ตัง 5,000
คนไทยเล่นบูเชอร์โหด
pile of rubble. The enemy's middle barracks have fallen.
โอ้ยอดมากวันใจ
แต่ไม่ใช่
โอ้แยกล่างโอ้เอาเลยไม่ต้องสงสัย แล้วก็วิ่งขึ้นมาตีเลย
มา
แอนเหนียวขอโลชาหน่อยทุกคน ไม่มีอะไรหยุดยั้งพี่แล้ว ใครมันโดนอยู่นะ
Roshan has fallen to the Radiant.
โอ้สะท้อนทุกตัวสะท้อนเผาวิ่งเผาทุกตัว วิ่งเผา เผาก็เกินพอตัวนี้ก็ได้จริงๆ ตัวนี้ก็ได้ โอ้โหวงแตก Spectre ลงวงแตก เสียเป็น เลือดเลย เรียนนะไม่มีฮาร์ด
อีซี่ก็มาว่ะ
ดูเลือดทิ้งอ่ะ แฮกบ้านไม่ไหวเลยนึง ไม่มีเมนต้าแล้วมา
คนไทยแน่เลยกูว่า
มีออกฮาร์ดเลยแล้วออกฮาร์ด
เอ้ยมาว่ะมีคนมาใครมาอ๋อเพื่อน
The enemy's middle tower has fallen.
เพื่อน
The enemy's middle tower has
ใช่
เพื่อนบ้านเลยเหรอ
surrendered to gravity.
ไปเลยกันเลยกันเลย
มากดอย่างเร็วเลยจริงๆ มาไหมหนู เฮ้ยอะไรเนี่ย
อ้าว
เอ้า what
เอาไปฮุกเพื่อนอีกนิสัยไม่ดีอ่ะแบบดูดิ
เป็นอะไรไปตอนพี่
เออการมันกัน
เผาอยู่เผาอยู่
เอ้ยฮุกเพื่อนโอ้โห
เผาอยู่ห่างๆห่วงๆโอ้โหสุดยอด ซีซี่เลยเย้ จอดมาจบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะบอกเลยว่า MVP นี่เป็น คนนี้เท่านั้น นี่เป็นไงโหดจริงๆไว้ได้ของเลยโหดจะได้ของคิดดู
ยอด
<laughs> สำหรับคลิปหน้ามาเจอกันในเกมอะไรรอชมได้ในคลิปถัดไปแล้วเจอกัน